ก็จนคราวนี้ก็เชียร์แมนยูมาเรื่อยๆนะครับแต่พอจบจากมขมาแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ ไม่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 ค่อยได้ติดตามนะครับคือบริษัทแรกที่ผมไปทำเนี่ยก็ก็อาจจะได้ ได้ดูบ้างนะครับได้ดูบ้างได้ตามบ้างเพราะว่ามันมัน มันยังเป็นการเข้างานอ่าแปดโมงเช้าห้าโมงเย็นเลิกไม่ค่อยมีโอทีแล้วก็เสาร์อาทิตย์หยุดนักขัตฤกษ์หยุด นะครับแต่ผมทำอยู่บริษัทแรกได้ประมาณสองปีนะครับสองปีก็เปลี่ยนไป เป็นอ่าอยู่ในวงการรับเหมาก่อสร้างแล้วอันนั้นโหดละอันนั้นคือ โอ้ มันมันยังไงอ่ะมันไม่มีวันหยุดนะครับไม่มีวันหยุดนะ คือเดือนหนึ่งหยุดสี่วันอย่างเงี้ยนะครับ หรือบางทีก็ไม่ได้หยุดนะครับเดือนหนึ่ง เข้างานเช้าเลิกทีก็ห้าหกทุ่มไปแล้วนะครับเหนื่อยนอนแล้วไอ้ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ผมขาดการติดตามไปเลยนะครับขาดการติดตามไปเลยก็ยังมีแวบๆไปดูอยู่นะช่วงนั้น อ่าที่ผมว่ามันก็ปีประมาณปีสี่แปด สี่เก้าอะไรนะครับ YouTube เนี่ย ผมไม่แน่ใจมียังนะแต่ว่าตอนนั้นก็ยัง เขาเรียกว่าอะไร มันก็ยังไม่ไม่ไม่กว้างนะครับโทรศัพท์ที่ผมใช้นี่ก็ยังไม่ใช่ทัชสกรีนนะปีสี่แปด สี่เก้านี่ยังเป็นอะไรวะ สามสามหนึ่งศูนย์อยู่เลยมั้งครับสามสามหนึ่งศูนย์ มีอะไรอ่ะมีของฮัทเริ่มเป็นจอสี แต่ว่าไอ้มามาดูทีวีดูวิดีโอได้นี่ยังไม่มี นะครับ มาช่วงปีห้าสี่ที่น้ำท่วมนี่อันนี้เริ่ม YouTube นี่เริ่มมาละเริ่มมาแล้วแต่ก็ยังไม่ไม่ไม่กว้างนะ ยังไม่กว้างนะครับยังไม่กว้าง ก็เท่าที่ดูตอนนั้นที่ไปไปดูคลิปทางคุณบี้คุณบี้เดอะสกานะครับก็แกก็ยังไป ก็ยังไม่ได้ดังถึงขนาดนี้แกก็ยังไปเอ่อ เป็นเต้นเพลงนั้นเพลงนี้อยู่เลยนะครับประมาณนั้นนะฮะปีห้าสี่น้ำท่วมกรุงเทพอ่า อ่าใช่น้ำท่วมกรุงเทพ แต่มันท่วมปลายปี แต่ปีห้าสี่นี่มีผลกับผมกับแมนยูมากนะนะครับมันจะมีหนังตัวหนึ่ง มันรายได้ถล่มทลายไหมก็ไม่หรอกครับผมผมว่าก็ไม่แต่มันเป็นหนังเกี่ยวกับแมนยูครับผมมันเป็นหนังเกี่ยวกับแมนยู นะ เป็นหนังเกี่ยวกับแมนยู แล้วผมดูตอนปีห้าสี่เลยไหมก็ไม่ครับผมมาดูช่วงหลังแล้วนะ ผมมาดูช่วงหลังจากปีห้าสี่แล้วเพราะว่าตอนนั้นผมผมจำได้ว่าผมดูเนี่ยเรื่องเนี้ยผมมา มาดูทั้งเน็ตนี่แหละทางไอ้หนังเนี่ยไอ้ช่องอะไรเนี่ยไอ้หาตาม Google เนี่ยนะครับ แมนยูสู้สู่ฝันหรืออะไรเนี่ยนะครับยูไนเต็ดแมนยูสู้สู่ฝันเนี่ยนะครับมันเป็นหนังเกี่ยวกับว่าสมัยเซอร์บ๊อบบี้ชาตันนะครับยังเล่นอยู่แล้วก็เป็นช่วงเขาเรียกเป็นช่วง peak ของเซอร์บ๊อบบี้ชาตันนะครับ มันเป็นหนังอ่าเกี่ยวกับโศกนาฏกรรมที่เกิดกับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคือในหนังมันจะปูเรื่องไปนะครับตอนแรกก็จะเป็นทีมแมนยูเนี่ยแข่งนะครับก็ตอนช่วงนั้นก็ เขาเรียกว่าเริ่มไปด้วยดีนะครับเริ่มไปได้ด้วยดีนะครับเริ่มประสบความสำเร็จแล้วก็ได้ไปเตะไอ้ยูโรเปียนคัพนี่แหละ ไปเตะยูโรเปียนคัพนี่แหละ ทีนี้มันต้องนั่งเครื่องบินไปดิครับคราวนี้มันต้องนั่งเครื่องบินไปในหนังเนี่ยก็คือเซอร์บ๊อบบี้ชาตันแมตช์นั้นแกท่านจะไม่ได้ไปด้วยนะครับท่านจะไม่ได้ไปด้วย นะครับท่านเลยรอดนะครับท่านเลยรอดแล้วก็รู้สึกว่าจะมี อุบัติเหตุเนี่ย อันนี้ผมจำไม่ได้นะจำจำได้ไม่ชัดเจนเลยเดี๋ยวต้องกลับไปดูใหม่นะครับกลับไปดูในหนังได้นะไป search ดูลองไป search ดูนะครับหนังแมนยูนะครับหนังแมนยู ปีห้าสี่ น่าจะเป็นตอนกลับมั้ง เกิดเครื่องบินตกครับคราวนี้ เกิดเครื่องบินตกในเรื่องเนี่ยเขาบอกรอดอยู่สองคนมั้งมีประตูคนหนึ่งแล้วก็มี ใครอีกคนหนึ่งผมจำไม่ได้สุดท้ายทั้งทีมเหลืออยู่สามคนนะครับ นะเหลืออยู่สามคน มี เซอร์บ๊อบบี้ชาตันที่ไม่ได้ไปนะครับมีประตูคนหนึ่งแล้วก็มีอีกคนหนึ่งเนี่ยจำไม่ได้ แต่ต้องยังแข่งต่อนะครับไอ้ดิวิชั่นหนึ่งหรือบอลอังกฤษเขานี่ก็ยังต้องแข่งต่อ ทำไงครับคราวนี้ก็นั่นแหละครับ หาคน อาจจะเป็นอะไรอ่ะ คนงานตามโรงงานหรือว่าชาวนาหรือใครก็ได้ที่เตะบอลเป็นแถวนั้นเอามาเตะหมด แล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่แมนเชสเตอร์เนี่ยตัวคำว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยแมนยูเนี่ย ไม่ได้อยู่ในเมืองนะครับไม่ได้อยู่ในเมืองนะไอทีมที่อยู่ในเมืองที่อยู่อยู่อยู่ในเมืองแมนเชสเตอร์เนี่ยก็คือเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เอาเป็นว่าที่อยู่ในที่ที่มันเจริญนะแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับส่วนแมนยูยุคนั้นคือเป็นเป็นเป็นเหมือน เขาเรียกว่าอะไรถ้าบ้านเราก็บอลอำเภอนะครับอำเภอแต่อยู่ใน อ่าในจังหวัดแมนเชสเตอร์แล้วกันเอาเปรียบเทียบง่ายๆประมาณนั้นนะ ก็แข่งครับทุกคนก็ยังสู้อยู่เพื่อให้แมนยูนี่ยังอยู่นะครับ อยู่แบบนักเตะก็เป็นนักเตะชั่วคราวบ้างไปเอาจากคนนั้นคนนี้มาเตะบ้างเอาใครบ้างไปเตะอย่างเงี้ย ก็แพ้บ้างเสมอบ้างอาจจะมีหลุดชนะมานะครับก็เป็นอย่างนั้นล้มลุกคลุกคลานกันมานะครับ นะจนกระทั่งนั่นแหละก็ ก็จนมาอยู่ตัวแล้วก็เป็นแมนยูจนถึงไอ้ที่ผมไปเชียร์ นะครับจนที่ผมไปเชียร์อยู่ที่มขอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จนนั่นแหละก็จนมาได้รับความสำเร็จตอนนั้นนะมันก็เลยเป็นเป็นเรื่องที่ประทับใจผมประทับใจนะแล้วก็คงคงไม่เปลี่ยนแล้วล่ะก็คงเชียร์ไปมันจะเป็นยังไงมันจะเลวร้ายยังไงก็เชียร์ไปนะครับ อย่างยุคนี้เนี่ยก็คิดซะว่าก็เหมือนไอ้แมนยูตอนนี้ก็เหมือนสมัยก่อนเนี่ยเราไปว่าเขาเยอะนะครับลิเวอร์พูล นะ ตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยปีสามแปดสามเก้าแม้กระทั่งตอนมาเนี่ยมาไอ้ที่อยู่ไอ้ ทำงานแล้วแม้กระทั่งที่ผมเข้าวงการก่อสร้างเนี่ย อ่ะมันก็ยังมีช่วงที่ผมได้ตามนะตามบอลแต่ผมตามทางไอ้ FM เก้าสิบเก้า ครับ FM เก้าสิบเก้า อ่าเพราะถ้าวันไหนได้กลับเร็วนะครับหรือไม่ได้กลับเร็วก็ที่ไซต์นะครับฟังวิทยุฟัง FM เก้าสิบเก้า นะครับก็จะฟังรายการของอาหมอกับเฮียนอตนะฮะอาหมอกับเฮียนอต อ่าเฮียนอตนี่เป็น รุ่นพี่มขผมนะรุ่นพี่มข ถ้าผมจำไม่ผิดเฮียนอตแกจบมนุษยศาสตร์นะครับมนุษยศาสตร์ ไหมถ้าไม่ใช่คอมเมนต์บอกกันได้นะครับแต่เป็นรุ่นพี่มขเนี่ยแล้วผมเคยเคยโทรเข้าไปคุยกับแกด้วยนะ ตอนตอนนั้นโทรเข้าไปคุยกับแกในรายการด้วยนะครับแต่ครั้งเดียวได้โทรเข้าไปคุย นะ แต่ตอนนี้เฮียน็อตก็เสียชีวิตแล้วนะครับเสียชีวิตละก็ก็นึกถึงท่านไปสมัยนั้นก็มันครับฟังอาหมอเฮียน็อตนี่แหละ นะ แล้วก็จะมีสมัยนั้นเนี่ยแมนแมนยูยังได้อยู่นะยังได้อยู่ เพราะว่าผมจำได้มันจะมีแฟนของลิเวอร์พูลเนี่ยถ้าคนที่ฟัง อ่า FM เก้าสิบเก้า นี่จะได้ยินนะครับอ่าแฟนแฟนลิเวอร์พูลตัวยงเนี่ย อ่าคุณตีวัสมอนะตีขอขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับคุณตีวัสมอเนี่ยจะมาประจำครับแกก็จะมาเนี่ย พูดอ่าจะมีคนกระแนะกระแหนไปบ้างอ่าพูดให้ลิเวอร์พูลมีแนะแหนลิเวอร์พูลบ้างแกก็จะมามาตอบแบบขำๆนะครับแล้วแกจะชอบทิ้งท้ายนะ อ่าอะไรนะ ยังไงลิเวอร์พูลก็อ่าแชมป์ยุโรปห้าสมัยครับแน่แกจะทิ้งท้ายอย่างนี้ตลอดเลยนะฮะจนล่าสุดนี้เขาได้สมัยที่หกไปแล้วนะครับได้ไปแล้ว พอมานึกถึงผมตอนนี้ก็เหมือนนะครับเหมือนคุณตีสมัยนั้นนะ เข้าไปในโซเชียลเนี่ยยังไงอาจจะแพ้บ้างคาบ้านบ้าง แคบ้านบ้างคาบ้านบ้างมีคาบอมคาบ้าน มีเสมอพงศิษฐ์คัมภีร์บ้างมี โอ้เยอะแยะครับ สรรหามา มันเป็นวิบากครับวิบากเขาเรียกวิบาก วิบากที่ตามมาสมัยทำกับเขาสมัยลิเวอร์พูล ก็ยังไม่ขึ้นมานะก็เป็นอย่างนี้ แล้วก็เป็นจริงๆผมนี่เหมือนคุณตีแล้วนะ พอไปอะไรก็ไม่รู้อาจจะแพ้มาก็ไป แก้นั่นนู่นนี่ฮาๆไปแล้วแต่สุดท้ายผมปอรอทุกครั้งเลยนะ ปอรอ แมนยูที่เป็นแชมป์หนึ่งเก้าเก้าเก้า เหมือนเป๊ะครับเหมือนเป๊ะ มันเป็นวิบากมันเป็นวิบาก นะก็ความเป็นมานะครับความเป็นมาในการเชียร์บอล โอ้ไหลยาวเลยเนาะจากเสื้อตัวนี้นะครับเสื้อตัวนี้เนี่ยเนี่ยลิเวอร์พูลนะครับข้างหลังเห็นไหม ข้างหลังมี ปีสองปีที่แล้วปีที่แล้วหรือสองปีแล้วก็ส่งมานะ น้องรักผมนะครับน้องรักเจ็ดศูนย์นี่ผมก็ดูนะครับยังไม่ทันอะไรเลยมาแล้วครับตอนเช้านี่มาเลยโทรมา พี่มีเสื้อใส่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดเสื้อไปให้ใส่ นั่นแหละครับตัวแรกแล้วก็ตัวที่สองก็ตัวนี้แหละยี่สิบสมัย ดีใจด้วยนะครับดีใจด้วย อ่า นี่แหละมันก็เป็นเรื่องราวนะครับเรื่องราวชีวิตประจำวันของเรานะครับอย่าง เราชอบอ่า ชอบอะไรชอบพระชอบดนตรีชอบกีฬาแต่บางครั้งก็ยังมีสิ่งอื่นอยู่ด้วยนะครับเพราะว่า ในแวดล้อมชีวิตของเราก็มีหลายอย่างมันไม่ได้มีเรื่องเรื่องเดียวนะครับ อ่าอย่างคนชอบพระก็ยังมีครอบครัวอยู่มีลูกมีชีวิตส่วนตัวนะครับมี passion ที่ชอบอย่างอื่นอาจจะชอบเล่นดนตรีชอบทำอาหารอย่างผมเนี่ย คลิปก่อนๆนั้นก็เป็นเรื่องการทำอาหารนะ แล้วทำไมมาทำเรื่องพระล่ะก็ ทำอาหารน่าจะหมดมุกแล้วน่าจะใส่ไปหมดแล้วครับน่าจะใส่ไปหมดแล้วกลับไปดูได้นะครับกลับไปดูได้มันมี ตัวที่ผมขายจริงด้วยนะครับเป็นเป็นสูตรทำก๋วยเตี๋ยวอันนั้นลองกลับไปดูนะครับอันนั้นเอาไปใช้ทำอาชีพได้นะครับทำไปใช้ทำอาชีพได้ นะครับนั่นแหละก็พอตันๆมาก็ เขาบอกว่าต้องทำอะไรอ่ะทำที่ตัวเองชอบก็ทำเอามาทำเรื่องพระแล้วกันก็ชอบอยู่แล้วเพราะผมอยู่ในการันตีพระเนี่ย แล้วก็ยูเว็บยูอมเลตเนี่ยก็ซื้อขายผ่านทาง ทางเว็บเนี่ยก็มานานแล้วนะครับก็อ่ะลองเอามาทำตรงนี้ดูเพราะว่าบางอย่างเนี่ย อย่างพระท้องถิ่นเนี่ยมันก็จะไปซื้อขายในเว็บเนี่ยมันก็จะไม่เป็นที่รู้จักนะครับ มันก็ต้องอาศัยทางโซเชียลนี่แหละ นะประมาณนั้น แล้วก็ประโยชน์ของการทำอ่าพวกคลิปไว้เนี่ย YouTube มันมันก็แน่นอนอาจจะเป็นมีทั้งเรื่องรายได้ มีทั้งเรื่องอ่าการโฆษณานะครับ การขายสินค้านะครับ มันก็จะเปิดการมองเห็นขึ้นและอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันเป็นเหมือนเราทำ documentary ไว้นะครับ ผมว่ามันเป็นเหมือนเราทำ documentary ก็คือเป็น อัตของเราเนี่ยครับมันไม่ใช่ชีวประวัตินะครับ แต่มันเป็นลักษณะของเรา นะครับ ลักษณะของเราซึ่งต่อไปเนี่ยก็ลูกหลานก็จะได้ดูนะครับ ลูกหลานได้ดูถ้าแพลตฟอร์ม YouTube มันยังอยู่นะเขาก็ได้ดูนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเราจะเห็นรูปเห็นปู่ย่าตายายเนี่ยบางทีก็เห็นเฉพาะบนผนังนะติดไว้มีธูปปักไว้ พ่อเขามาเล่าให้ฟังนะครับ แม่มาเล่าให้ฟังโอ้ท่านเป็นคนสนุกสนาน ก็นึกภาพไม่ออกเราก็เห็นแต่รูปกับธูปนะครับ ที่อยู่ตรงนั้น แต่ อ่ะมันมีอย่างเงี้ย ถ้าเราอัดไว้นะอนาคตเนี่ยลูกหลานเรามาดูก็เห็น เออเฮ้ยแต่ก่อนปู่นี่เชียร์แมนยูนะอะไรเงี้ยเขาสนุกสนานอย่างนั้นอย่างนี้อ่ะปู่ชอบสะสมพระเครื่องนะ อ่าเราเป็นคนยังไงมีมุมมองยังไงเนี่ยทางลูกหลานเราในอนาคตก็จะได้ดูนะครับก็จะได้ดู ไม่ใช่เห็นแต่รูปนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่ง เอาเดี๋ยวคลิปนี้ไปแล้วครับไปแล้วโอ้ทำคลิปยาวคลิปพระอีกคลิปนี้ นะไปละเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันนะครับ ว่าจะกลับไปคุยเรื่องพระ หรือจะคุยเรื่องอื่นหรือยังไง ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ